ครับ แปลงที่ตัดไปแล้วสองร่องครับ
อ่าเดี๋ยวดู อ่าสองร่องนี้ได้เท่าไหร่นะพี่
เจ็ดตันแปดครับ
เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบแปดวา
ร้อยห้าสิบแปดวาได้เจ็ดตันแปดเลย
ครับ
ก็เกือบเกือบแปดตัน
ครับ
ขาดแค่สองร้อยโลเอง
ขาดสองร้อยโล
โอ้โห
โอ ทรี นวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพเพื่อพืชพันธุ์ทุกชนิด ช่วยปรับสภาพดิน ทำให้พืชเติบโตเร็ว รากแผ่ขยายได้ไว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
คุณต่ายครับ มูลละออง
ครับ
บ้านเลขที่หกสิบห้าหมู่สี่ตำบลไสยโสมอำเภออู่ทองครับ
คะน้าแปลงนี้ทั้งหมดกี่ไร่นะ
สิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่ห้าไร่ แล้วพี่ทำอาชีพนี้มากี่ปีครับ
สิบห้าปีครับ
สิบห้าปี
ครับ
นอกจากปลูกคะน้าแล้วปลูกอะไรบ้างพี่
ปลูกตั้งโอปลูกมะระปลูกพริก
ก็คืออาชีพของพี่โดยตรงเลย
ใช่ครับ
โอ้ประสบการณ์สิบห้าปีถือว่าสูงมากๆเลย
ครับก็ไม่เท่าไหร่แล้วครับ
<laughs> แปลงนี้สิบห้าไร่ได้ข่าวว่าพี่ฉีด โฟร์ทรี ไปกี่ครั้งนะครับ
สี่ครั้งครับ
สี่ครั้งอ่าฮะแล้วสี่ครั้งนี้เป็นไงบ้างผลลัพธ์พี่
ก็ยิ่งฉีดไปมันก็โตขึ้นมาดีดีกว่าไม่ดีกว่าก่อนที่ยังไม่ฉีดอะครับ
ครับผมแล้วพี่สังเกตไหมครับว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยจากที่พี่ใช้ โฟร์ทรี แล้วมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
เปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าไม่มีแมลงที่แบบเข้ามาตอมหรืออะไรเคยใช้ยาเหม็นๆฉีดก็ไม่ได้ฉีด
ครับ
ครับ
แล้วอ่าประหยัดในเรื่องของอ่าปุ๋ยยาลงบ้างไหมครับพี่
ประหยัดไปหนึ่งลำเรือครับลำเรือละประมาณพันห้า
ครับ
ปุ๋ยก็ลูกละแปดร้อย
ครับ
ต่อครั้งต้องประหยัดแปดร้อย
อ่า
แล้วครั้งหนึ่งยาขอบหนึ่งจนแต้งกระปุกยันตัดเนี่ยจะฉีดประมาณสิบสองครั้ง
อ่าฮะ
ปุ๋ยก็จะใส่ห้าครั้ง
ครับ
ก็ประหยัดไปห้าลูก
ครับ
ยาก็ประหยัดไปสิบสองลำ
โอ้ประหยัดไปสิบสองลำเลย
ครับ
โอ้โหอย่างนี้ก็แสดงว่าลดต้นทุนผลผลิตเพิ่มขึ้น
ครับ
สังเกตจากต้นสวยๆแบบนี้พี่อายุกี่วันนะ
ห้าสิบห้าวันครับ
ห้าสิบห้าวันอ่าก็มีแปลงที่ตัดไปแล้วใช่ไหมพี่อ่าเดี๋ยวดู
ครับแปลงที่ตัดไปแล้วสองร่องครับ
อ่าสองร่องนี้ได้เท่าไหร่นะพี่
เจ็ดตันแปดครับ
เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบแปดวา
ร้อยห้าสิบแปดวาได้เจ็ดตันแปดเลย
ครับ
ก็เกือบเกือบแปดตัน
ครับ
ขาดแค่สองร้อยโลเอง
ขาดสองร้อยโล
โอ้โหและอีกสองร่องนี้ที่กำลังตัดนะครับ
ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ก็พรุ่งนี้ต้องรอลุ้นกันอีกทีครับ
อ่า อ๋อต้องรอลุ้นกันอีกทีคิดว่าได้ได้ใกล้เคียงกันไหมพี่
คงจะได้ใกล้เคียงกันครับ
เพราะดูจากลักษณะต้นใช่ไหมพี่
ครับดูจากลักษณะต้นและอายุ
อ๋อดูสังเกตไม่มีแมลงกวนเลยไม่มีหนอนเจาะเลย
ไม่มีครับ ไม่มีเลยครับ
โอ้แล้วต้นก็เขียวดีเป็นไงครับพี่แบบนี้แม่ค้าต้องการไหมครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับแม่ค้าบอกว่าแต้งกระซื้อผักใครมาก็ไม่เท่าเบอร์นี้
อ๋ออันนี้คือสวยสุดเลย
สวยสุดในตลาดแล้วครับ
อ๋อคือเป็นที่ต้องการของพ่อค้าแม่ค้าเลย
ครับ
นะครับอย่างนี้แสดงว่าก็แย่งกันจองเลยครับพี่
ครับวันนี้แม่ค้าจองพันถุงครับ
หนึ่งพันถุงเฉพาะวันนี้
เฉพาะวันนี้
อ๋อที่กำลังเห็นต้องรีบตัดอยู่นี่คือออเดอร์มาหนึ่งพันถุงถูกไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับแล้วพี่อยากมีอะไรจะบอกพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกคะน้าบ้างไหมครับ
ถ้ามีโอกาสผมอยากให้ลองใช้ดู
อ่า อ่าตัวตัวไหนครับพี่
นี่นะครับ
อ่า
ถ้ามีโอกาสขอให้พี่น้องใช้ดูว่า มันดีไหม
อ่าฮะ
ถ้าพอผมพูดว่าดี คุณก็อาจไม่เชื่อผมแต่ผมอยากให้คนทำคะน้าด้วยกันทำนาด้วยกัน
อ่าฮะ ครับ
อยากให้ลองดูสักซองหนึ่ง
ครับ
ถ้าดีค่อยกลับไปซื้อต่อ
โฟร์ทรี เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจของเกษตรกร